นี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผม
เดี๋ยวมาช
ขออนุญาต
มบรรยากาศกันต่อนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็มี ขายของด้วยนะครับ ของกินเยอะมากครับทางนี้ โอ้ของกินน่ากินมากครับ ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกทอดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> นี่เจอกันอีกแล้วครับในร้านปลาเส้นอร่อยอร่อยครับ โอ้ของกินเยอะมากครับตรงนี้
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเป็น10 บาทเลยนะครับ10 บาทเลยก็จ้า ของผมกับบักหลาย แม่งนี่ล่ะ นี่ของผมก็มีแต่
โอ้ของกินเยอะมากครับฝั่งทางด้านนี้ ทางนี้ก็เป็นริมน้ำแล้วนะครับทางนี้
ยังอยู่จ้า น้ำให้ครับ10 บาท10 บาทจ้าปุ๊บปัดอยู่ตรงนี้ปัดจ้า
ไม่ได้ก็บอก ยำไหมคะ ได้จ้า20 20จ้าของละ20 บาทค่ะ
โอ้ของกินอีกฝั่งเนี่ยเยอะคือกันครับพี่น้องครับ อืม มีปลาส้มไร้ก้างด้วยเมื่อสักครู่นี้เห็นนะครับ หมูทอดก็มีครับ
เอาหนีเลย
นี่เป็นน้ำส้มคั้นแท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ น่าทานทีเดียวครับ นี่เอ้า ขวดละจักบาทครับ
วันละ20ครับผม
ขวดละ 20ว่ะเอ้าเดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิลองสิมันจะขวดหนึ่งเอาให้ผมขวดหนึ่งครับ เป็นจังไดรสชาติเพิ่นเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องบัดนี้ เฮ้ยเพิ่นบอกว่าหวานร่อนกรอบเพิ่นว่าฮะ น้ำส้มจังไดคือสิหวานร่อนกรอบว่าเดี๋ยวผมสิลองซิมันกัน
สม
ฮ่าม โอ้หวานร่อนกรอบอีหลีพี่น้อง ชื่นใจชื่นใจเนาะ ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ